สวัสดีค่ะ เปิดผลชันสูตร ผลชันสูตรออกแล้ว เผยสาเหตุรองเจี๊ยบเสียชีวิต กรณีพันตำรวจเอกจิรเดช เหมจินดา รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม นอนหมดสติอยู่ในบ้านเลขที่ สี่หกสอง ถนนจันทร์ ซอย ยี่สิบหก แขวง ทุ่งวัดดอน เขตยานนาวา กรุงเทพ จนกระทั่งเสียชีวิตลงในช่วงเช้าวันที่ หก พฤศจิกายน หกสี่ จากการสอบถามข้อมูลญาติญาติทราบว่าพันตำรวจเอกจิรเดชมีภาวะป่วยหลายโรคและมีอาการเครียด ได้นำร่างส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต โดยผู้เสียชีวิตคือรองเจี๊ยบ พันตำรวจเอกจิรเดช เหมจินดา จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน รุ่น สี่สิบเอ็ด รุ่นเดียวกับพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้บัญชาการภาค หก คนล่าสุด เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเอ็ด รุ่นเดียวกันกับพลตำรวจโทภานุรัตน์ หลักบุญ ผู้ช่วยผบตร และยังเป็นเพื่อนเตรียมทหารกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอีกด้วย เป็นคนร่าเริง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคงคา ที่ผ่านมามีอาการเครียดจากภาวะป่วยรุมเร้าหลายโรค กระทั่งมีญาติไปพบ หมดสติ สัญญาณชีพอ่อน อยู่บนห้องพักดังกล่าว สำหรับงานสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจจะจัดขึ้นที่วัดธาตุทอง ความคืบหน้าล่าสุดเบื้องต้น ผลชันสูตรออกแล้วระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว และลักษณะของผู้ตายเหมือนไม่ได้มีการผูกคอคิดสั้นปลิดชีพตัวเอง ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ โดยแพทย์ยืนยันว่าไม่มีร่องรอยชี้ชัดว่าพันตำรวจเอกจิรเดชผูกคอ อีกทั้งแพทย์ไม่เห็นรูปที่เกิดเหตุ รวมถึงผิวชั้นนอกชั้นในก็ไม่มีรอยช้ำ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ